ให้ข่อยถามเจ้าดูเอา พ่อใหญ่นั่น
ถามหยัง
ระหว่างเมียเล่นไพ่กับเมียเล่นบ่าวนี่ เจ้าสิเลือกเอาหยังเอา
ว่าจังได๋ก่อ
ระหว่างเมียเล่นไพ่
เออ
กับเมียเล่นบ่าวนี่ เจ้าสิเลือกเอาหยัง
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ คิดเบิ่งก่อน คันเมียเล่นบ่าวนี่ แสดงว่ามันนอกใจเฮาเด้ แม่นบ่
แล้วแต่เจ้าสิคิดเอา
คันเล่นบ่าวมันก็ได้ปากันเท่านั้นแหล้ว แนวมันอยู่นำกันบ่ได้
สิหากินเพราะส่ำนี้
จั่งซั้นดอกติ <laughs> แล้วเจ้าสิเอาบ่บาดนี้เอา
โอ้ย ก็บ่เอาแล้วเนาะ ปาถิ่มเท่านั้นแหล้ว
ฟังเบิ่งมีเหตุผล
ส่วนเมียเล่นไพ่นี่ มันบ่ปานใดนะ ข้อยว่านี่ บางมื้อมันก็เสีย บางมื้อมันก็ได้ สังเกตบ่ยากดอก มื้อใดหอมได้กินมาหลายๆ หั่น แม่นละ
คันมื้อใดเสียเงินเด้อซั่น
ห่วย เบิ่งโลด มันขี่รถเข้ามาในเฮือน
เป็นจั่งใดล่ะ
หน้าบูดอึ้งตึงหั่นแหล้ว หมานอนอยู่ก็ไปเตะมัน
เอา
แต่มันสิได้หรือสิเสียก็ซ่าง มันก็บ่ได้นอกใจเฮาเด้ สรุปแล้ว เมียเล่นไพ่ดีกว่าเมียเล่นบ่าว
ว้า
เท่านั้น ฟันธง
ให้ข่อยถามเจ้าดู